ติมติเต โช จยเสติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมัทธาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมาถปารมิตานุภาเวนะเสลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตลธรรมานุภาเวนะอาจังกิกมาคานุภาเวนะอัตสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนะทยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสกุปาทวตุกโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสเมจันตุเทคายุตาตุยหังโหตุสัตวาสเชเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขั นตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณา ปาริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตเว อิติมติเต โช ชยเสติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมัทธาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตตปารมิตานุภาเวนะตตอุปปารมิตานุภาเวนะตตปรมาตปารมิตานุภาเวนะเสลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโล กุศลธรรมานุภาเวนะอาจังคิกมาคานุภาเวนะอาทัสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนะทยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสกุปาทวตุกโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสเมจันตุเทคายุตาตุยหังโหตุสัตวาสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุราคันตัวภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณา ปาริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตเว อิติมติเต โช ชยสิทธิมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมัทธาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมาถปารมิตานุภาเวนะเสลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตลธรรมานุภาเวนะอาจังกิกมาคานุภาเวนะอาตสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนาทยสรณานุภาเวนะโตยหังสัพพโลกโสกุปาทวะทุกขโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปาโตยหังสเมจันตุเทคายุตาโตยหังโหตุสัตวะสเชเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุราคันตัวภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณา ปาริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตเว อิติมติเต โช ชยสิทธิมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมาทาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตตปารมิตานุภาเวนะตตอุปปารมิตานุภาเวนะตตปรมาถปารมิตานุภาเวนะเสลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตลธรรมานุภาเวนะอาจังกิกมาคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเม ตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนัสสะภปริตานุภาเวนะรัตนาทยสรณานุภาเวนะตุยหังสาภโลกโสกุปาทวตุกโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกาปาตุยหังสเมจันตุเทคายุตาตุยหังโหตุสัตวาสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุราคันตัวภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปาคานิวารณา ปาริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตเว อิติมติเต โช ชยเสติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมาทาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเว นะอาทุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมาถปารมิตานุภาเวนะเสลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตลธรรมานุภาเวนะอาจังคิกมาคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนะทยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสกุปาทวตุกโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสเมจันตุเทคายุตาตุยหังโหตุสัตวะสเชเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุราคันตัวภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณา ปาริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตเว อิติมติเต โช ชยเสติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมาทาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมาถปารมิตานุภาเวนะเสลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตลธรรมานุภาเวนะอาจังกิกมาคานุภาเวนะอัตสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนะทยสรณานุภาเวนะโตยหังสัพพโลกโสกุปาทวตุกโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปาโตยหังสเมจันตุเท ขายุตาตุยหังโหตุสัตวาสชีเวนะสมังคิโกโหตุสาพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุราคันตัวภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณา ปาริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตเว